สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอ้ำนะครับ และวันนี้อ้ำพาคุณผู้ชมครับ มาอยู่กันที่บริษัท Johnson Health Tech ประเทศไทยจำกัดครับ หลายคนนะครับอาจจะรู้จักแบรนด์ของจอห์นสันในเรื่องของเครื่องออกกำลังกายครับ แต่วันนี้ครับอ้ำจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมารู้จักกับเก้าอี้นวดจากแบรนด์ของจอห์นสันกันครับ ซึ่งเก้าอี้นวดไฟฟ้าในแบรนด์ของจอห์นสันเนี่ยมีหลากหลายรุ่นเลยนะครับ แต่วันนี้รุ่นที่อ้ำอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันก็คือรุ่นนี้ครับ Johnson เอ สามหกสาม ครับ เก้าอี้นวดไฟฟ้าจอห์นสันรุ่น เอ สามหกสาม มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ง่าย มีโปรแกรมอัตโนมัติถึง หก ฟังก์ชันด้วยกันครับ สามารถควบคุมฟังก์ชันการใช้งานด้วยรีโมทคอนโทรลตรงนี้ครับ และเก้าอี้นวดตัวนี้ครับยังมาพร้อมกับนวัตกรรม L-Tag ครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้ารุ่นก่อนๆเนี่ยเขาจะเป็นนวัตกรรม S-Tag ครับ ที่จะนวดตั้งแต่คอจนถึงช่วงหลัง แต่สำหรับเก้าอี้นวดไฟฟ้ารุ่นนี้ที่เป็นนวัตกรรม L-Tag เขาจะนวดตั้งแต่คอไปจนถึงช่วงน่องของคุณเลยครับ และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับก็คือมีระบบแผงทำความร้อนครับ ที่จะช่วยให้การไหลเวียนโลหิตของคุณเนี่ยทำได้ดีมากขึ้นด้วย และเก้าอี้นวดไฟฟ้ารุ่น เอ สามหกสาม รุ่นนี้นะครับ ยังสามารถนวดแบบคลึง กดจุดให้คุณเสมือนคนนวดจริงๆด้วยครับ สำหรับคนที่ชอบนวดนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้ที่เป็นช่วงของโรคระบาดโควิดนะครับ หลายคนก็อาจจะมีความกังวลที่จะออกไปนวดนอกบ้าน แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเก้าอี้นวดไฟฟ้ารุ่น เอ สามหกสาม รุ่นนี้ อยากจะนวดตอนไหนสามารถนวดได้เลย สำหรับใครนะครับที่สนใจเก้าอี้นวดไฟฟ้าราคาหลักหมื่น แต่คุณภาพหลักแสนแบบนี้ สามารถเข้ามาทดลองกันได้นะครับที่อาคารบางนาทาวเวอร์ ตึก A ชั้น เก้า หรือรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ แล้วมาสุขภาพดีไปด้วยกันกับแบรนด์จอห์นสันนะครับ